มาแล้วมาแล้วจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีวันศุกร์เนี่ยจ้ะวันนี้พี่ตูก่ก็จะมาผัดเผ็ดหมูหมูสับคือหมูสับมาผัดพริกสดไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆเ,เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ออกไปหาซื้อของเนี่ยหมูสับหมูบดเดี๋ยวแป๊บเาใส่กระทะกะ่อนกับพริกแกงอ้ก็มีพริกสดกับกระเทียมเพื่อนๆวันสุกอีกแล้วเนาะพอ้โหไวจยยังเลยเวลาเวลาไวล้วเกินเลยเพื่อนๆเ,เอ้ยเดี๋ยวก็จะสิ้นปีอีกแล้ว เย็นเลยวันนี้นี่กำลังผัดพริกอยู่ริกถึ ใหญ่ตัวนีมีหมกอย่างหมดุกนีต้องออกละเนียมีนพายอยู่แค่นเนี้ยเนั่างสามไหมมีหมูบดบาง ขออภัยโทษด้วยเจ้าใส่รถดีรถดีที่ตู่เลยทำไมปิดเสียกเาไม่รู้ใส่มันจะปิดไม่ดีซน้ี ก uh ็ด huh. ีอยอขอขายทนะจ๊ะโอ้โหขัดเผ็ดเขเี่ยกับขัดเผ็ดนี่แหละ ก็คือรถก็เหลืออยู่แค่นี้แหละเนี่ยผมนัวมตามตามก็หมดทุงนีต้องไปช็อปปิ้งอนะ่ะ เดี๋ยวจะว่าไม่จานไงหนูนะตั้งไฟใส่มันหอยหอย,อยนี่ขาดไม่ได้ผับเผ็ดแต่อร่อยเอ,อย มน่าคานะเนื้อเพื่อนจะว่าไปไม่มีพริกกซอยใหญ่อ่ะแกวนี้แหละเผ็ดเซ็มที่ลนะสูตรปักหวานนะตักเผ็ดนิดสูตรนี่ชอบหวาน,น,นหวานไ่น่อยแล้วแต่คนชอบเนาะเดี๋ยวชิมก่อน อร่อย,อยว้อเน้กมันหน้าานเนี่ยเร็จหมูหมูบดมันอนร้อน นี yeah, ่ขายป้ายมีอยู่แค่นี้แหละอืสุดยอดเลย ้อันนี้ถ้าสำเร็จแล้วราดข้าวนี่เป็นไงน่าทานไหมนี่ผัดกระเทียมหมู ไม่ใช่กระเพราโหระพาพี่ตูไม่สดกับแป้งข้าวก็ร้อนแล้วพอพี่ตู่ข้าวเยอะไง ท่านี้ก็สำเร็จแล้วจ้าควรๆจ้ามาๆมาๆมา,มาสารกันจ้าหาักวงเล็กหน่อยนึงโอเคนี่เผ็ดกะเพรากะเพราจ้า นี่ลาดเข้าเลยไข่ดาวก็ดีเนะาะนี่นะไข่ดาวไข่เดิมวะกินอย่างนี้เนี่ยเผ็ดมาเพื่อนมาทานด้วยกันเหลือด้วยเถอะเหลือก็ไปทานพ่งนี้ไม่มีปัญหาไหม ไปหน้าทานไหมผัดเผ็ดกะเพราจ้าไข่ดาวสักหน่อยถ้าใครอยากทานก็พี่ตู่ทานไข่เยอะแล้วนัวันนี้ไม่เอาละแต่ก็ลูกไม่อยู่อลูกมันจะชอบไข่แบบทอดแบบไก่แม่กกี้สำเร็จแล้วจ้าผัดเผ็ดหมูบดจ้า อร่อยอร่อยใครชอบก็ทอดไข่ดาวโปะลงไปเลยนะจ๊ะคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้าขอให้เพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์มีความสุขกันทุกทุกคนนะจ๊ะพวกนี้ก็วันเสาร์แล้วได้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์จ้า มีเวลาก็ดูคลิปพี่ตู่นะจ๊ะขอบคุณล่วงหน้าจ้ามามาผัดเผ็ดผัดเผ็ดบายบาย